มึงไงหมีทำไรได้มั่งอะ กูเนี่ยไอ้ทอง เออ มึงทำไรได้มั่ง กูนี่บ้านกูนั่งศิลปินทั้งเรือน อ๋อ บ้านมึงนี่ เออ บ้านกูศิลปินทั้งเพ ย่ากูมันเป็นโนรา ย่ามึงนี่เป็นโนรา เออ ย่ากูเป็นโนรา ศิษย์โนราบูร ย่ามึงนี่เป็นโนรา ศิษย์โนราบูร เออ ไม่ <laughs> ย่ากูนั่งเป็นโนรา ศิษย์มโนราบูร ถึงทีนี้ พ่อมึงอะ พ่อกูเป็นลำตัด พ่อมึงอะ พ่อกูเป็นลิเก แม่มึงเป็นไรหมี แม่กูเป็นรองแง็ง โอ้ หรอยอย่างนี้ บ้านมึงศิลปินทั้งเรือนเลยหมีนะ พ่อมึงอันลิเก แม่มึงอะรองแง็ง ย่ามึงโนรา พ่อมึงลำตัด แล้วว่าหรอยไอ้ทอง เออ เวลาเขาอีใช้ไรกันบ้านกูก็ว่าเป็นบทเป็นกลอนเพ ถือเขาศิลปินกันทั้งเรือน อ๋อ บ้านมึงศิลปินทั้งเรือนก็ว่าเป็นบทเป็นกลอนเพ มัน แล้วเวลาย่ามึงว่า เออ เวลาย่ากูใช้กู ย่ากูว่าเป็นบทเป็นกลอนเพ ย่ากูว่า ไอ้หมีหลานย่ามานี่ไวๆ ให้ลงใต้ถุนตะลูก ให้ลงใต้ถุนตะลูก มึงลงไปล้วงหมากเอ้ย แต่มึงว่าพรือหมี กูว่าพันนี้นะ กูไม่สาสูล้วงกูย่าเออ เพราะกูสากลัวเลย เลย เลย ไอ้หมีก็ตอบดี ถึงทีนี้ย่ากูว่า กันมึงไม่ล้วง ไอ้หมาเปรตเออ กูไม่ให้แดกแกงไก่ เลย เลย ไม่เลือกเลย ไม่แดกแกงไก่ เลย เลย ไม่แดกแกง นั่งไอ้แงงได้จ้อง โอ้ไม่ กูอยากรู้เรื่องไม่ได้พี่ คือกูครูหมอไม่เฒ่าสำคัญนั่น ครูหมอตามเฒ่าเรื่องเพื่อนนั่นก็จะเพราะว่า เจ็ดเป็นพอนั้นนั่งฟังเรื่องเพื่อนลืม แล้วก็นินทาเรื่องเด็กตามผัว กูลืมหุงข้าวลูกตายคนตายโหงไปดิ อันนี้ มึงเล่าให้หลอน เล่าให้ครบ เล่าให้จบ ไอ้หมีอย่าให้ตกอย่าให้พร่อง ถึงทีนี้พอย่าไม่แดกแกงไก่ มึงทำพรือ กูแก้เผ็ดย่าเลยจ้อง พรือกูเกลียดนี่ตับย่ากู ย่ากูแกเป็นคนชอบไปวัดเลยจ้อง ถึงกันเนี่ย แกไปวัดไม่ใช่แกไปทำบุญ เอา แล้วคนไปวัดต้องไปทำบุญไหว้พระ มาไม่ แกไปขายของแค่นี้ย่ากูนั่ง ถึงพอขากลับแกลักแกงวัดกลับกันไงจ้อง ถึงกันนี้แกสอดแทรกไม้ขนาบใส่กล้วยข้างหน้า 10 หวี ข้างหลัง 10 หวี ทีนี้แกลืมห่อยาเหนียดไอ้จ้อง ย่ากูพอลืมห่อยาเหนียด แกขึ้นไปเอายาเหนียดบนเรือน ถึงทีนี้กูอยู่ทางนี้ ย่ากูไม่ให้กินแกงไก่ เย็ดแม่มกูวิบไงจ้อง <laughs> กูหลานเปรตนะไอ้จ้อง เออ กูรู้เลย เรื่องนั้นไม่ต้องบอก ถึงกันนี้กูลักแดกกล้วยจะสองหวี ถึงทีนี้ย่ากูมาสอดแทรกไม้ขนาบ บอกแกแบกมั่มหน้าแล้วกูลักกินข้างหลังจะสองหวีแล้ว ถึงทีนี้ย่ากูรู้ พอย่ากูรู้ ย่าว่าไม่มีใคร ต้องไอ้หลานเปรต ต้องไอ้หมาหมี ไอ้หมีเปรตนั่นนะมันต้องลักแดกกล้วยกูเสียแล้ว ย่าว่า ถึงกันนี้ย่ากูแกวิบ แกไม่ใช่ด่าใส่กูนะไอ้จ้อง แล้วย่ามึงด่าถึงใครไอ้หมี ย่าถึงด่าถึงแม่กูกันนู่น ย่าแกเป็นโนรากลอนดี ย่ากูศิษย์โนราบุญ รำอยู่กับโนราศิษย์กัน แต่รำอยู่กับพ่อศิษย์อัน ถึงย่ามึงว่าพรือ ย่ากูหวิบ ย่ากูว่าเป็นโนรายักคอไอ้ตึงตอง ตึงตองอัน โอ้ โนรายักคอจับจับตึงตุงตึงตุงอัน ย่ามึงว่าพรือ ย่ากูว่าไม่รู้ว่าเด็กเย็ดแม่มไหน ไม่รู้ว่าเด็กเย็ดแม่มไหน ลักกินกล้วยไข่กูสองหวี สองหวี หรอย หรอย ย่ามึงว่าหรอย ใครจะสองหวี สองหวี ให้ฉวยมือแล้วไม่ได้สักที ให้ฉวยมือแล้วไม่ได้สักที เด็กพันนี้ กูตีตาย ตีตาย ไม่ได้สักที เด็กพันนี้ กูตีตายตี แม่มันก็ไม่สอน แม่มันก็ไม่แหลง ทำไมสอนแม่มันไม่แหลง กูต้องแช่งให้ฉิบหาย ฉิบหาย หรอย หรอย ย่ามึงด่าเจ็บ ไม่แหลง กูต้องแช่งให้ฉิบหาย ฉิบ โบโคตรแม่มันอุบาทว์อีตาย โบโคตรแม่มันอุบาทว์อีตาย แม่มันอัปรีย์ มันอีคันอีสัตว์ หรอย หรอย ย่ามึงด่าเจ็บ ถึงทีนี้อะ ย่ากูว่าแม่กูอัปรีย์มั่งอีคันมั่ง แกโกรธนั่น แกโกรธที่กูว่าแกนั่นลักกินกล้วยแกนั่นแหละ ถึงกันนี้อะ ทีนี้แม่กูหุงข้าวอยู่แล้วจอง <laughs> แม่แกเสียใจ รำทั้งน้ำมูกน้ำตา เปลือมใส่เบ็ดในจอง ถึงกันนี้แกเจ็บใจไง แม่ผัวมาอยู่บ้านผัว มากินอยู่บนบ้านผัว แม่ผัวก็ทำกับข้าวให้กิน ให้แม่ผัวกินอยู่ แม่ผัวมาด่าอัปรีย์มั่งอีคันมั่ง ไอ้หวิบไปจอง ถึงทีนี้อะ แม่กูเป็นรองแหง แกว่ารองแหงตอบโต้มาแต่ในครัวเลย คนแม่ต่างต่อสู้นางไอ้จอง ถึงแม่มึงว่าพรือ แม่กูยงยงมาเลย อ๋อ แม่มึงเป็นรองแหงเลยนะ อยู่ไกลตรังนู่นแม่กู แม่มึงว่าพรือ แม่กูว่า ให้ยงไงยงไงยงยงไงยงไรละน้อง เจ้าชูดอกด้วย ยงยงไงยงยงไงยงไรละน้อง เจ้าชูดอกด้วย ได้ยินแม่ผัวแหลงเรื่องกล้วย แม่ผัวอัปรีย์คัน น้อย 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 กูถือว่ากูอบังเออ กูถือว่ากูก็สู้เหมือนกัน ให้คันตาสู้จริงให้วิ่งขึ้นมา คันตาสู้จริงให้วิ่งขึ้นมา มายืนท่ากูอบังเออ ให้มายืนท่ากูอยู่กลางแดด หัดส่งหัดเสียงแวดแวด ยืนแต่สั่น ให้ยืนแต่สั่น กูถือว่ากูบัง กูถือว่ากูก็สู้เหมือนกัน ให้คันถ้าสู้จริงให้แขบขึ้นมา คันถ้าสู้จริงให้วิ่งขึ้นมา โอ้ย แม่มึงก็ว่า แม่กูหมายความว่าพอย่าด่า แกว่าถ้าย่าสู้จริง ให้ขึ้นมาบนนอกชาน แกตบไปหน้าแหก ถึงกันเนี่ย ย่ากูหวิบ ลูกใภ้ไม่ให้เกียรติกันแล้ววันนี้ เราด่าอิดด่าหุยทำเป็นว่า <laughs> ถึงแม่กูก็ด่าใหญ่ ย่ากูก็ด่าแขบ เจ็บไหมมึงเล่าให้จบ ไอ้หมีเล่าให้จบ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง เล่า ต้อยให้แต่มิ่นปากแต่โอ้ย อ๋อ ใช่ อ๋อ <laughs> ไม่ต้องแขบ กูเล่าให้ฟัง ถึงทีนี้ย่ามึงบัดพรือโต ย่ากูหวิบ ลูกใภ้ไม่ให้เกียรติ วันนี้มันแมตช์ศักดิ์ศรีความเป็นแม่ผัวแล้ว ย่ากูว่าเป็นโนราแทงเข้ ทองท่อนก็หวิบ มันโนราเวลาเขาว่าบทหยาบๆ ก็ปั๊ม ปั๊ม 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 ตึง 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 ปั๊ม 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 ตึง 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 ถึงทีนี้ย่ากูว่าเลย ปั๊ม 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 ตึง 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 โอว่าวันนี้มันต้องแทงให้ชาละวัน ที่มันมาท้าทาย โอว่าลูกเอ้ยลูกใภ้ ให้ช่างอะไรจะนักเออหน้า <coughs> ลูกเอ้ย ได้นัก ช่วยได้ไม้ไผ่ขนาดสีสุกมา อีลุกลงมา ให้ขนาดถ้าสู้จริงมึงอย่าด่า ให้ลงมาตบแค่หน้าได้ตะเวอ ปัง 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 ตึง ตึง โครม ไอ้ร้อย มีจังโครม โป้กูเนี่ยจ้อง ถึงกันเนี่ย โป้กูเนี่ย <laughs> แกหวิบเนี่ย แกนอนนอนอ่านหนังสือพระอภัยมณีอันเนี่ย หนังสืออะไรก็ หนังสือพระอภัยมณีนาง พระอภัยมณีไหนเล่าวะ ไอ้หนังสือพระอภัยมณีอันที่ว่าสุนทรภู่นาง โอ้ พระอภัยมณี หนังแน่ หนังแน่ <laughs> หนังสือพระอภัยมณีหนังแน่ แกอ่านไม่ถูก ถึงอีนางละเวงไรมั่งมันหลายเรื่องนี่ ถึงทีนี้มันมั่วเนี่ย แกหวิบแกซัดหนังสือดังโครม แกว่ากล้วยหวีเดียวสองหวีหลานบ่าวกินจะมารบกันทั้งบ้าน ถึงพ่อมึงเป็นไรก็ พ่อกูเป็นลำตัด ถึงกันเนี่ย พ่อกูว่าเป็นลำตัดมาเลยด่าทั้งครอบครัว พ่อมึงว่าพรือ พ่อกูว่า กล้วยหวีเดียวมาเถียงเกี่ยวกันทั้งบ้าน กล้วยหวีเดียวมาเถียงเกี่ยวกันทั้งบ้าน กินแล้วก็กินไป เอ้ย กินแล้วก็กินไป เรามาพูดทำไมล่ะกันให้รำคาญ เป้ปา เรามากล้วยหวีเดียว เถียงเกี่ยวกันทั้งบ้าน เรามากล้วยหวีเดียว เถียงเกี่ยวกันทั้งบ้าน กินแล้วก็กินไป เอ้ย กินแล้วแล้วก็กินไป เรามาพูดทำไมล่ะกันให้รำคาญ จัดเลย พวกมึงอร่อยนะ เป็นลำตัด ถึงกันนี่ไอ้หมี พ่อกูแน่จ้อง ว้า ยังไม่จบนิทานมึงนะ พ่อมึงเป็นไรก็ว่า เป็นลิเก ถึงกันเนี่ยพ่อกูเป็นลิเก ถึงทีนี้แกได้ยินเสียงเมียรบกับแม่ ผัวพ่อรบกับแม่ มั่วแล้วแกพาควายขึ้นมาอยู่ใต้โคนโหนด ถึงแกบอกว่ามึงพักกินโอเลี้ยงก่อนควายนา เข้าใจไหม เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มีเดี๋ยว ใช่ทอง ควายไหรกินโอเลี้ยงอะ โอ้โห เย็ดแม่มเต็ดผิดแล้วกู <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้มันหนูขอน้ำกินข้าวมันไก่ พร เตียนพร มึงออกใจไหม ใช่ทอง แล้วควายไหรกินข้าวมันไก่ เออ กันมึงจับติดแล้วกันแล้วไปเลย โอ้ ปักเหลาเหลา แล้วนี่สรุปว่าติดแรงมาตั้งเพเนี่ย กูออกไก่ทอง เย็ดแม่มกว้างลืมตัดยางรอกโสด กูตายโหงไปดิ นักกรัน